ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่าน กริดไทร์อินเวอร์เตอร์สามตัว ตัวสีแดงสองสีเงินหนึ่ง ตัวสีแดงจะมีของซูเออร์ หนึ่งพัน วี เอ กับซันจลิก หนึ่งพัน วี เอ ในคู่แฝดกันเนาะ หน้าตาเหมือนกันต่างยี่ห้อ ทั้งสามตัวนี้เป็นของ ลูกค้าจากจังหวัดตรัง ลูกค้าเคยเป็นเป็นลูกค้าเก่าเคยส่ง หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์มาซ่อมน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่เคยส่งมาซ่อมครั้งหนึ่งนะครับส่วนสองตัวนี้ ยังไม่เคยส่งมาเนาะ อา อาการเบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่าไฟไม่เข้าทั้งสองตัว นะครับอ่าสองตัว คือสองตัวนี้นะครับ ไฟไม่เข้าส่วนอีกตัวหนึ่ง ลูกค้าแจ้งว่าถอด อ่าถอดไว้นานแล้วไม่ ไม่รู้ ไม่ทราบอาการอ่าให้ตรวจเช็คดู นะครับในส่วนของสองตัวนี้ ตัวนี้ ไฟไม่เข้า อ่าไม่ไม่ใช่ไฟไม่เข้าไฟเข้าแต่เปิดเครื่องไม่ติดนะครับเพราะว่าอ่าสวิตช์เนี่ยสวิตช์มันมีปัญหาด้วยเนาะ อ่าสวิตช์แข็งโป๊กเลย นะครับ ก็ เดี๋ยวต้อง อ่าแก้ไขในส่วนของสวิตช์แล้วลองดูว่ามันเป็นที่สวิตช์หรือว่าเป็นที่ ชุดไฟเลี้ยงเสียหาย อาการเปิดไม่ติดแต่บางทีมันจะมีปัญหาในส่วนของพัดลมระบายความร้อน ช็อตแล้วทำให้ชุดไฟเลี้ยงพัง นะครับ ตัวเครื่องเลยเปิดไม่ติดและอาการเนี้ยสวิตช์สวิตช์เป็นแบบนี้ด้วยก็มีโอกาส ที่จะเป็นที่ชุดไฟเลี้ยงมันช็อตเนาะทำให้สวิตช์มันมันติด มันอาร์คมันร้อนมันติดนะครับ อันนี้อาการตัวนี้ เบื้องต้นนะฮะตรวจเช็คแล้วเปิดไม่ติดในส่วนของทางฝั่ง เอ ซี ฟิวไม่ขาดเนาะนะฮะ เอ ซี ฟิวไม่ขาดนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัวเครื่องเปิดติดนะครับจ่ายไฟ ดี ซี เข้าไปเครื่องเปิดติด แต่ว่า ไฟ เอ ซี ไม่เข้า Error ไม่รันนะครับไฟ เอ ซี ไม่เข้า Error ไม่รันตัวนี้ น่าจะมีปัญหา ทางฝั่ง เอ ซี นะครับลูกค้าเคยส่งมาซ่อมแล้วครั้งหนึ่งอาการ MOSFET ช็อตฟิวขาดน่าจะอาการเดิมเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ทราบอาการเพราะว่าถอด ถอดเก็บไว้นานแล้วนะครับ ในเบื้องต้นผมได้ทำการตรวจเช็คเครื่อง ตัวนี้เครื่องทำงานได้ปกตินะครับ จ่ายไฟเข้ามาอ่าในจ่ายไฟเข้าที่เครื่องเนาะ เปิดเครื่อง ไอ้ไฟดวงสีแดงเนี่ยมันไม่ติดลูกค้าอาจจะเข้าใจว่าเครื่องมีปัญหานะครับ แต่ว่าตอนนี้เครื่องมันเปิดติดอยู่นะแต่ไฟเนี่ยไม่ติดมันมีปัญหาคือพอเราขยับขยับมันติดอยู่นะอ่ะเห็นไหมฮะ ไอตัวขามันน่าจะ จุดบัดกรีน่าจะหลวมจะล่อนหรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ไฟมันไม่ติดนะครับแต่ว่าพอเอามือแตะเนี่ยมันก็ติดอยู่เห็นไหมครับ แต่ว่าพอปล่อยปุ๊บ มันไม่ติด อาจจะทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดว่าเครื่องมันเปิดไม่ติด แต่เครื่องมันเปิดติดนะครับ แล้วก็ สามารถรันได้ปกตินะฮะ ถ้าจ่ายไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ อ่า เครื่องสามารถรันได้นะเดี๋ยวสักพักจะขึ้นไฟเขียว เห็นไหมครับ อ่า เนี่ย ผลิตไฟออกมาปกตินะฮะ ดูกำลังการผลิตนะครับ ผมจ่ายไฟ สี่สิบสอง โวลต์ กระแส สาม แอมป์ได้อยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อย วัตต์ปกตินะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ วัตต์ เห็นไหมครับ คือเครื่องทำงานปกติ อ่า แต่ว่าเดี๋ยว ดูด้านในแล้วน่าจะฝุ่นพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวต้องถอดออกมา อ่า ทำความสะอาดนะครับ ลูกค้าส่งมาแล้วก็เครื่องทำงานได้ปกติ งั้นถอดออกมาทำความสะอาด ภายในตัวเครื่องเช็ค ในส่วนของพัดลมระบายความร้อนอะไรพวกนี้ให้ว่ามันปกติหรือเปล่า นะฮะ ก็ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำตัวสีเงินก่อนแล้วกัน ตัวสีเงินนี่อาการ error ไม่รันนะครับ ตัวสีเงินแล้วก็ มาต่อที่ตัวตัวนี้อาการเปิดไม่ติดนะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยว ค่อยแกะออกมาทำความสะอาดทีหลังสุดนะครับ อ่า ไล่เป็น step ไปตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวสีเงินนะครับ มี MOSFET ช็อต ตัวนี้นะ แล้วก็ฟิวส์อันนี้ฟิวส์ฟิวส์ระเบิด ฟิวส์ขาดนะครับ ตัวเครื่องอ่าได้รับความเสียหายเล็กน้อยอ่า จากการขนส่ง อ่าเนื่องจากว่าลูกค้าแพ็คแพ็ครวมกันมาสามตัวนะทีนี้น้ำน้ำหนักเยอะ นะครับ เราซับกันกระแทกไม่ดี อ่าขนส่งโยนก็เกิดการกระแทกกันอ่าตัวนี้ยุบหน่อยหนึ่งฝาปิด อันนี้เอาไปทุบออกได้ อันนี้ก็ งอไปนิดนึง นะครับ ภายในเครื่องก็ค่อนข้างฝุ่นนะ ค่อนข้างฝุ่นอยู่นะครับ ลูกค้าใช้งานก็มันถอดออกเป่าฝุ่นหน่อยนึง เนาะ เพราะฝุ่นมันก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เครื่องช็อตได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน อ่า MOSFET เปลี่ยนฟิวส์แล้วเดี๋ยวมาวัดสัญญาณทดลองเครื่อง นะครับ ก็มันสามตัวนะไปเร็วหน่อยนึง ตัว หนึ่งพัน วัตต์สีเงิน ตอนนี้จากการเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะฮะ จ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่อง ไฟ เอ ซี สีน้ำเงิน สถานะสีน้ำเงินติดแล้วนะครับ ไฟเข้า ไฟ เอ ซี เข้าแล้ว วัดสัญญาณนะครับ วัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้งสี่ตัว นะครับ ก็สัญญาณ เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม นะ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ปกติทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวทดลองรันเบื้องต้น อ่า ใช้แรงดันไฟ ดี ซี สี่สิบสอง โวลต์ กระแส สาม แอมป์ ต้องได้อยู่ที่ ราวๆหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ถึงจะปกติ อ่า ตอนนี้เครื่องรันแล้ว นะเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุด หนึ่งร้อยหก วัตต์นะ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะนี่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวลองพัดลม พัดลมทำงานปกติหรือเปล่า โอเค พัดลมปกติ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาเทสวัตต์สูง สิบแปด แอมป์ ต้องได้อยู่ที่ราวๆ หกร้อย วัตต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ถ้าได้ราวๆหกร้อยวัตต์ก็ คือปกตินะครับ หกร้อยแปด วัตต์ อ่า สูงสุดได้อยู่ที่หกร้อยแปด วัตต์นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน หกร้อย สิบเก้า วัตต์ อ่ะ โอเคนะฮะ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวไปเร็วหน่อยหนึ่ง มีอีกสองตัว นะครับ พัดลมปกตินะครับ ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวมาสรุปกัน ตอนจบคลิปแล้วกันนะ ว่าตัวไหนเสียอะไร ตัวนี้ก็เดี๋ยว เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวประกอบนะครับ เราตัวสีแดงขึ้นมาต่อ อ่ะครับ ก็มาต่อกันที่ ซูเออร์ หนึ่งพัน วี เอ อ่า เครื่องนี้น่าจะยังไม่เคยผ่านการซ่อมเนาะ เพราะว่าไอตัวฝา ยังไม่เคยถอด นะครับ ภายในตัวเครื่องก็ ค่อนข้างฝุ่น ตัวนี้เสียหายเยอะนะฮะ เสียหายเยอะเลยทีเดียว นะครับ อ่า capacitor ระเบิด ชุดไฟเลี้ยงระเบิด นี่เนาะ อ่า นี่เศษมัน capacitor ชุดไฟเลี้ยงระเบิด capacitor อ่า ภาค อ่า ดี ซี to ดี ซี หัว แตกทุกตัวเลยนะครับ อาการเนี้ย อ่า จ่ายไฟเกินนะครับ จ่ายไฟ ดี ซี input เกินนะ หรือว่าไฟแผงเกินนะครับ เกิน ห้าสิบ โวลต์ ทำให้ capacitor ชุดไฟเลี้ยง ระเบิด capacitor พวกนี้ก็ อ่า บวมจนจนหัวมันแตกออกทุกตัวนะ ลองดูอ่ะ พัดลม อ่า พัดลม เห็นไหมครับ พัดลมฝืด พัดลมตัวนี้ อ่า ตัวนี้ไม่ฝืด แต่ว่าไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่า แต่ตัวเนี้ย น่าจะ เสียหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะ แต่ว่ามันฝืด อ่า ทรานซิสเตอร์ คุมพัดลมช็อตหนึ่งตัวนะฮะ อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ไดโอด ตรง ตรงเนี้ยไดโอด ตรงซ็อกเก็ตสายสวิตช์ อ่า ไหม้นะฮะ ตรงนี้อาการหนักอยู่ เสียหายเยอะอยู่ ต้องเปลี่ยนนะฮะ นะ จะมี ชุดไฟเลี้ยงตรงเนี้ยนะครับ ทรานซิสเตอร์ ชุดไฟเลี้ยง ชุด regulate ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย อ่า ตัวเนี้ย ช็อตแน่นอน แล้วก็มี Zener ไดโอด นะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ยสำหรับเครื่องนี้นะ อาจจะพัดลมตัวนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้ามันเสียนะ แล้วก็ capacitor หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ capacitor ชุด regulate ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ ทรานซิสเตอร์ Zener ไดโอด นะครับ อ่า ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม แล้วก็ ไดโอด นะครับ ไดโอด ตรงซ็อกเก็ตสวิตช์นี่นะฮะ ต้องเปลี่ยน ก็เดี๋ยว เอาอย่างนี้ เดี๋ยวไปเร็วเลย เดี๋ยวผมไล่ตรวจเช็คว่าอะไรเสีย แล้วจัดการเปลี่ยน ทีเดียวจบ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่า มันเปลี่ยนอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะ มา สรุปอีกทีนึงว่าเครื่องนี้เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เอาให้ทีเดียวจบเลย มันจะได้เร็วรวบรัดคลิปหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะครับ ซูเออร์ หนึ่งพัน วี เอ ก็ จัดการเปลี่ยน อุปกรณ์ที่เสียหายทั้งหมด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เสียหายก็จะมีพัดลมเนี่ยสองตัวเลยนะฮะ อ่าอันนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว แต่ว่าพัดลมที่ผมมีเนี่ยรอบมันจะไม่ไม่ไม่เร็วไม่จัดเท่าของเดิมนะ นะครับ อันเนี้ย เป็นพัดลมที่ผมหา คือเท่าที่ ที่หาดูนะนะครับ ตัวเนี้ยโอเค อ่า รอบของพัดลมพอที่จะระบายความร้อนได้ทันอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ของเดิมเนี่ยรอบมันจะจัดกว่าเนาะอ่านี่ต้องแจ้งก่อน แล้วก็ คาปา capacitor ห้าตัวนะฮะอ่านี่ห้าตัวเนาะ นะครับ อ่า ไดโอดไดโอดตรงซ็อกเก็ตสวิตช์ตัวนี้นะครับไดโอด ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมหนึ่งตัวนะครับอ่าทรานซิสเตอร์คุมพัดลมอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าทรานซิสเตอร์ชุด regulate ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อ่า Zener ไดโอด capacitor ตัวเล็กตรงนี้นะฮะที่มันระเบิด อ่า ก็จะมี ประมาณนี้แล้วก็ซ่อมตัวสวิตช์ปิดเปิดที่มัน อ่าแข็งนะฮะ ปิดไม่ได้นะครับอันนี้ อันนี้ซ่อมเอานะฮะไม่ไม่ได้เปลี่ยนตัวสวิตช์นะครับ ตัวนี้ก็เสียหาย อ่าค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะอยู่ตอนนี้ก็เปลี่ยนอะไหล่ตัวที่เสียหายทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวทดลอง รันเครื่องนะเดี๋ยวผม รันที่กำลังวัตต์สูงสุดเลยนะครับ อ่าจะได้ไม่เสียเวลาสิบแปดแอมป์ แต่ดูด้วยว่าพัดลมทำงานได้ปกติหรือเปล่า เครื่องผลิตไฟได้ปกติหรือเปล่าตอนนี้เครื่องเริ่มรันแล้วนะครับต้องได้อยู่ที่ราวๆห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยวัตต์ถึงจะถือว่าปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ อ่าพัดลมจะทำงานอยู่ที่ราวๆห้าร้อยวัตต์ อ่าตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูดูวัตต์ สูงสุดก่อน อ่าต้องได้อยู่ที่ราวๆห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อย ห้าร้อยเก้าสิบเก้าวัตต์หกร้อยสองวัตต์นะฮะสูงสุด อ่าประมาณนี้นะครับห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบสามอ่ามันมีสวิงขึ้นสวิงลง หกร้อยหนึ่งวัตต์นะประมาณนี้ปกติแล้วนะครับอ่ะอันนี้พัดลม อ่ะพัดลมทำงานปกติทั้งสองตัว ตัวเครื่องทำงานได้ปกติ นะครับ อ่ะก็เปลี่ยนอุปกรณ์ไป เยอะเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะฮะ ก่อนที่เสียหายเนาะ อ่า หลายตัวเลย การนี้ไฟน่าจะเกินด้วยนะครับ อ่าแล้วก็พัดลมบวกกับพัดลมช็อตด้วยนะเลยทำให้ชุดทรานซิสเตอร์คุมพัดลมอ่ามันช็อตเสียหายด้วยนะฮะก็เสียหายหลายจุดนะครับ ก็โอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวประกอบ แล้วเดี๋ยวเอาซันโจลิก อีกตัวหนึ่งขึ้นมาทำการตรวจเช็คนะครับตัวนั้นไม่เสียแต่ว่าเดี๋ยวจะถอดออกมาทำความสะอาดตรวจเช็คระบบพัดลมอะไรพวกนี้ให้นะครับ อ่ะครับ ซันโจลิก หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้นะครับ เครื่องรันได้นะฮะทดสอบแล้วรันได้ปกติแต่ พัดลมเสียนะครับพัดลม เสียทั้งสองตัวเลยนะพัดลมตัวเครื่องพัดลมที่ติดมาเครื่องเนี่ย ไม่หมุนทั้งสองตัวเลยนะครับผมลองเอาพัดลมของผมมาใส่นะตัวนี้นะ ก็ หมุนปกตินะครับแต่ว่า ไอ้พัดลมตัวเครื่องเนี่ยมันไม่หมุน อ่ะเสียบเข้าไปทั้งสองตัวเลย ไม่ทำงานทั้งสองตัวเลยพัดลมเสียทั้งสองตัวเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเพราะอะไรมันเสีย จริงๆมันก็ยังไม่ฝืดนะทั้งสองตัว แต่ว่าเสีย นะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนพัดลมสำหรับเครื่องนี้ เปลี่ยนพัดลมสองตัว นะครับส่วนการทำงานการผลิตไฟตัวเครื่องปกติไม่มีอะไรผิดปกติเนาะ นอกจากพัดลมเสียนะครับก็เดี๋ยวผมจะการเปลี่ยนพัดลมแล้วเดี๋ยวมาสรุป ผลการซ่อมกันนะฮะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยทั้งสามตัวนะครับ ก็มา สรุป ผลการซ่อมนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวที่หนึ่งกิจเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ตัวนี้อาการ error ไม่ run สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อต แล้วก็ ฟิวส์ขาดนะครับ ก็จากการเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ ตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกตินะครับ มาตัวที่สอง ตัวนี้ Suer หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้เสียหายเยอะเลยนะฮะหลายจุดพัดลมสองตัว capacitor ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม ทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยง Zener ไดโอดมีไดโอดนะครับ แล้วก็แก้ไขในส่วนของสวิตช์ด้วย ตัวนี้ก็ เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ตัวที่เสียหายทั้งหมด ตัวเครื่องกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวที่สอง ส่วนตัวที่สาม Sunjolic หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้ ตัวเครื่อง run ได้ปกตินะครับ run ผลิตไฟปกติ แต่ พัดลมเสียสองตัวนะครับตัวสำหรับตัวนี้นะ พัดลมไม่ทำงานก็เปลี่ยนพัดลมไปสองตัว นะฮะ ตอนนี้ก็ ทั้งสามตัวนะครับ กลับมา พร้อม ใช้งานนะฮะ กลับมาตัวเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติ พร้อมที่จะ กลับไปประจำการนะครับ อ่ะ ก็การซ่อมราวๆนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ